หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ว่ามองหาปรินเตอร์ที่ราคาถูกมีครบทุกฟังก์ชัน หัวพิมพ์ไม่ค่อยตัน เดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันครับ สวัสดีครับ นี่เพียวจาก sd Tech Unbox นะครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายรีวิวให้ฟังว่าทำไม Ink Tank ของ Brother เนี่ยสามารถตอบโจทย์ลูกค้าส่วนมากของผมได้นะครับ Ink Tank ของ Brother นะครับ กล่องมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก่อนที่ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่ามันดียังไง เดี๋ยวผมขอเอากล่องไปเก็บก่อน โอเคครับ อย่างที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังนะครับ เวลาที่ลูกค้าเดินเข้ามาร้านผม อย่างอื่นเลย เวลาผมถามลูกค้าอย่างแรกก็คือ ลูกค้าเนี่ยซื้อปรินเตอร์ไปทำไม ก็จะแบบว่าสวัสดีครับคุณลูกค้า คุณลูกค้าซื้อปรินเตอร์มาทำอะไรครับ แล้วส่วนมากคุณลูกค้าของร้านผมเนี่ย ส่วนมากจะซื้อปรินเตอร์ไปใช้ส่วนตัวประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้าร้านผมจะใช้ปรินเตอร์ไปใช้เป็นงานส่วนตัว แล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้าที่นำปรินเตอร์เนี่ยไปใช้งานส่วนตัวนั้น ผมก็จะแนะนำ Brother Ink Tank นะครับ อ้าว แล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเพียว ทำไมไม่แนะนำ Brother Ink Tank เดี๋ยว สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ย เดี๋ยวผมค่อยอธิบายท้ายคลิปนะครับ ก็อย่าลืมดูกันจนจบด้วยนะครับ ก่อนที่ผมจะพูดถึงไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือที่ผมไม่แนะนำ Brother Ink Tank เนี่ย เรามาพูดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือข้อดีทำไมผมถึงแนะนำ Brother Ink Tank กันก่อน ข้อดีข้อที่หนึ่งเลยนะครับ คือความทน ความทนของยี่ห้อ Brother เนี่ยนะครับ จะโด่งดังอยู่แล้วนะครับ Brother เนี่ยเป็นแบรนด์มาจากญี่ปุ่นใช่ไหม แล้วสินค้าทุกสินค้าของเขาที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานเนี่ยจะทำเป็น Japanese quality ก็คือสินค้าทุกสินค้าของเขาอ่ะจะออกแบบมาเพื่อประสิทธิภาพต่อการใช้งานและก็ความทนนะครับ คือเขาจะคำนึงถึงเรื่องพวกนี้อยู่ ผมก็เลยกล้ารับปากกับลูกค้าครับว่าไม่ว่าลูกค้าจะซื้อสินค้าอะไรจาก Brother ก็ตาม ผมก็แนะนำว่า Brother เนี่ยเขาเด่นเรื่องความทนครับ และก็ความเสถียร ผมก็รู้สึกว่าสินค้า Brother ที่ออกแบบมาเนี่ยเขาจะออกแบบใน Design Process ทำให้สินค้าหนึ่งใช้งานได้นาน แล้วก็ใช้ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ และก็ถึงแม้ว่าจะหมดประกันไปแล้วก็ตามก็ยังใช้งานได้อยู่ นี่คือข้อดีของสินค้า Brother นะครับ แล้ว Design Process มันก็จะเชื่อมโยงกับหัวข้อที่สองครับ ข้อดีของ Brother ข้อที่สอง ปัญหาหนึ่งปัญหาที่คนซื้อปรินเตอร์ครั้งแรกมักจะมองข้ามคือเรื่องความหัวตันนะครับ เพราะว่าคนซื้อครั้งแรกไม่เคยมีประสบการณ์ในเรื่องหัวตันใช่ไหมลูกค้าที่เพิ่งซื้อใช้ปรินเตอร์ส่วนตัวเขาก็มักคำนึงถึงแค่ราคาใช่ไหมแต่คนที่ว่ามีประสบการณ์หน่อยอะถ้าซื้อปรินเตอร์พวกนี้แล้วก็จะรู้ว่าปรินเตอร์พวกหลัก สองพัน ถึง สามพัน เนี่ยหนึ่งจะปริ้นช้า แล้วสองก็จะหัวตันง่ายด้วย แล้วคนที่เคยมีประสบการณ์ก็รู้ว่าการที่ปรินเตอร์ของคุณเนี่ยหัวตันเนี่ยเป็นเรื่องที่หงุดหงิดมากเสียเวลาและเสียเงินด้วย เพราะเราต้องยกเครื่องมาช่วยล้างหรือว่าแล้วก็ search ใน Youtube วิธีล้างปรินเตอร์เองอะไรแบบเนี้ยมันหงุดหงิดมากเลยนะเรื่องหัวตันเนี่ยก็คือถ้าเลี่ยงได้ก็ควรจะเลี่ยง แล้ว Brother Ink Tank ทุกตัวนะเขาก็จะมีฟังก์ชันอยู่ฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่ว่า สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ค่อนข้างดีมากๆ ฟังก์ชันนั้นก็คือฟังก์ชัน clean หัวอัตโนมัตินะครับ และตั้งแต่ ที สามหนึ่งศูนย์ ที่มี Print Scan Copy ที ห้าหนึ่งศูนย์ ที่เพิ่ม Wi-Fi ขึ้นมา ยาวไปถึง ที เจ็ดหนึ่งศูนย์ ยาวจนถึงตัวที่ว่าเป็น เอ สาม Ink Tank Print ได้มีฟังก์ชันครบทุกตัวถาด เอ ดี เอฟ Duplex Fax รองรับหมดทุกอย่างนะครับ Brother ก็มีนะครับ Ink Tank แบบ เอ สาม แบบนั้น ประเด็นก็คือไม่ว่า Ink Tank ของ Brother ตัวไหนก็ตามนะครับ จะมีฟังก์ชันนี้อยู่ก็คือฟังก์ชัน Clean อัตโนมัติ แล้วฟังก์ชัน Clean หัวอัตโนมัติทำงานยังไงหนึ่งนะครับ เราซื้อ Brother Ink Tank มาใช่ไหมซื้อมาวางปุ๊บเสียบปลั๊กเอาไว้ ถึงแม้ว่าเราจะปิดหรือเปิดปรินเตอร์อะ เครื่องอะ นานๆทีอะมันจะ clean หัวอัตโนมัติเองแบบชืดชืดชืดเราไม่ต้องไปทำอะไรเลยเราก็แค่เสียบปลั๊กค้างไว้ ขอให้แค่เสียบปลั๊กค้างไว้นะครับย้ำอีกรอบขอแค่เสียบปลั๊กค้างไว้นะครับ มันก็จะดึงกระแสไฟเองแล้วก็มา clean หัวอัตโนมัติ นานๆครั้งมันก็จะมีมันก็จะมี cycle ของมันครับ วิธีการ clean หัวอัตโนมัติของเขา เราไม่ต้องเปิดด้วยซ้ำเพราะว่ามันจะ bypass bypass สวิตช์เปิดมาปุ๊บแล้วก็ส่งกระแสไฟมา ล้างหัวอัตโนมัติบางทีคุณนอนนอนอยู่ก็ได้ยินปรินเตอร์ clean หัวอัตโนมัติตืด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 เออถึงแม้ว่าปรินเตอร์จะปิดแล้วอะไรแบบนี้ <laughs> มันนี่ก็เป็นฟังก์ชันอย่างหนึ่งนะครับที่ว่าผมมองว่าดีมากแล้วก็แบรนด์อื่นๆ จะไม่มีฟังก์ชันนี้นะครับ เป็นฟังก์ชันที่แก้ไขปัญหาเรื่องอุดตันที่ว่าทุกคนหงุดหงิด ไม่ใช่รอยสิวอุดตันนะก็คือหัวปิหัวพิมพ์อุดตัน ที่ว่าทุกคนหงุดหงิดมาก ส่วนมากคนที่ซื้อปรินเตอร์น้องครับขอปรินเตอร์หัวไม่อุดตันนะครับ ผมแนะนำ Brother นะครับ เพราะมันมีฟังก์ชันนี้ clean หัวอัตโนมัติ แล้วฟังก์ชันนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่ทำให้คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าคุณลูกค้าต้องปริ้นทุกอาทิตย์ เพื่อที่จะให้หัวไม่ตัน คือตามจริงอ่ะ ถ้าคุณมีปรินเตอร์ใช่ไหมหลักการจริงๆ คือคุณต้องปริ้นทุกอาทิตย์ทุก สองสาม วันครั้งปริ้นอะไรก็ได้ เพื่อที่จะให้หัวไม่ตัน แต่ว่าถ้ามีฟังก์ชันนี้ลูกค้าก็ไม่ต้องกังวลถึงขนาดนั้น แต่ว่าถ้าลูกค้าไปไหนเป็นเดือนเป็นเดือนสองเดือนแบบเนี้ยไม่ปริ้นอ่ะโอเค ฟังก์ชันนี้ก็เอาไม่อยู่ ลูกค้าต้องปริ้น แต่ว่าถ้าลูกค้าเป็นคนที่ว่าปริ้นไม่บ่อย สองสาม เดือนปริ้นที ผมก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าโอกาสตันมันก็ยังมีพอสูงอยู่นะครับ ถ้าลูกค้าเป็นคนแบบนั้นไปซื้อเลเซอร์เหอะเพราะว่าลูกค้าปริ้นไม่บ่อย ก็ต้นทุนต้นทุนในการในในเลเซอร์มันก็ไม่แพงแล้วช่วงนี้ก็คือไปซื้อเลเซอร์เถอะ ซึ่งผมก็เคยทำคลิปแนะนำปรินเตอร์เลเซอร์ที่เหมาะสำหรับการใช้ส่วนตัวนะครับ เดี๋ยวไปดูกันได้เลยนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจปรินเตอร์เลเซอร์แทน ข้อดีข้อที่ สาม นะครับ ฟังก์ชันครบเหมาะสมกับราคา Ink Tank ของ Brother ตัวที่ถูกที่สุดนะครับ อยู่ระหว่าง สามพัน ปลายๆถึง สี่พัน บาทนะครับ ตัวที่สเปคต่ำที่สุดนะครับ ก็จะมี Print Scan Copy ซึ่งเหมาะสมกับราคาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าคุณไปซื้อหลัก สองพัน ถึง สามพัน มันก็จะไม่มีสแกนแล้ว แต่ว่าคุณ up มาหน่อยอะระหว่าง สามพัน ปลายๆอ่ะเกือบ สี่พัน แบบนี้คุณก็มีฟังก์ชันสแกนกับ Copy เพิ่มมาแล้วนะครับ แล้วแถมนะครับ Brother Ink Tank ทุกตัวนะครับ มี tray ที่ว่ารองรับกระดาษได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แผ่น ก็คือคุณสามารถเอากระดาษเนี่ยไปใส่ไว้ใน tray หนึ่งร้อยห้าสิบปริ้นแล้วก็กดปริ้นเลย แล้วก็คุณก็ไปทำอย่างอื่นต่อ คุณก็ไปแปรงฟัน คนที่อยากปริ้นเยอะๆก็ไป ไปทำนู่นทำนี่ต่อแล้วก็รอให้มันปริ้นมันก็จะดูดจาก tray ไปเรื่อยๆได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แผ่น แล้วก็ถ้าเป็นตัว top top ก็จะมีกระดาษ เอ ดี เอฟ ที่สามารถสแกนได้เอ่อสามสิบ แผ่นอะไรแบบนี้นะครับ ก็คือฟังก์ชันมันครบคุ้มกับราคามากครับ แล้วมันก็จะมี bypass tray นะครับสำหรับกระดาษหนา ก็คือกระดาษไอไอร้อยห้าสิบแผ่นเนี่ยสำหรับกระดาษ แปดสิบ กรัม ก็คือกระดาษปกตินะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติคุณจะเอากระดาษหนากว่านิดหน่อยโปสการ์ดอะไรแบบนี้คุณก็สอดกระดาษ bypass tray ได้ มันก็จะปริ้นได้ก็คือฟังก์ชันมันครบนะครับ ไม่ต้องห่วงปรินเตอร์อันเดียวก็ทำได้หลายอย่างแล้ว ข้อดีข้อที่สี่ครับ เนื่องจากว่าปรินเตอร์ที่ผมแนะนำเนี่ยมันเป็น ink tank ใช่ไหมครับ มันก็แน่อยู่แล้วที่ว่าราคาพิมพ์ต่อแผ่นมันถูกมาก ราคาหมึกต่อแผ่นมันถูกมากๆ คือไม่รู้จะพูดยังไงดี ถูกมาก เพราะว่าถ้าคุณใช้เลเซอร์สีในการปริ้นอะไรแบบนี้คุณไปร้านที่ว่าปริ้นอะไรแบบนี้ใช่ไหมเขาก็จะคิดคุณแผ่นละบาทหนึ่งสำหรับสีดำขาวใช่ไหมแผ่นละบาทสองบาทสำหรับสีดำใช่ไหมแล้วก็เขาคิดคุณอย่างน้อยนะห้าบาทต่อ แผ่นสีก็คือโคตรแพงคุณปริ้นแผ่นหนึ่งลูกเต็มกระดาษปุ๊บเขาก็คิดคุณแล้วห้าบาท แต่ว่าผมคำนวณไว้แล้วนะครับปรินเตอร์เนี่ยต่อแผ่นนะครับมาตรฐาน ไอ เอส โอ นะสีดำนะครับตกแผ่นละ ศูนย์จุดศูนย์สาม บาท สาม สตังค์สีดำแผ่นละสามสตังค์ถ้าคุณปริ้นสีก็ห้าสตังค์ผมคำนวณมาแล้วอันนี้คือมาตรฐาน ไอ เอส โอ ถือว่าถูกมากเพราะคุณเออผมก็ไม่รู้ว่ามันมันพูดยังไงแล้วมันก็ถูกอ่ะเออเรางั้นเราข้ามไปเลยข้อที่ห้านะครับถ้าลูกค้าเปรียบเทียบปรินเตอร์ตัวนี้กับปรินเตอร์ ink tank ตัวอื่นนะครับลูกค้าจะเห็นว่าปรินเตอร์ตัวนี้สำหรับ ink tank นะจะปริ้นค่อนข้างเร็วนะครับนั่นก็คือข้อดีข้อที่ห้านะครับ ข้อดีก็คือปริ้นเร็วเมื่อเปรียบเทียบกับ ink tank รุ่นอื่นๆแต่จะเร็วเท่าเลเซอร์ไหมก็ไม่นะครับแต่ว่าสำหรับ สำหรับ ink tank แล้วเร็วขนาดนี้ผมก็ว่าเป็นข้อดีแล้วครับเรามาพูดถึงข้อดีเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาพูดถึงทำไมกลุ่มลูกค้าบางกลุ่มที่ผมไม่แนะนำใช้ปรินเตอร์ตัวนี้นะครับกลุ่มลูกค้าแรกนะครับที่ว่าผมไม่แนะนำให้ใช้ปรินเตอร์พวกนี้ก็คือพวกใช้สำหรับสำนักงานใหญ่ๆหรือว่าเป็นออฟฟิศหรือว่าโฮมออฟฟิศนะครับเพราะว่าสำนักงานพวกนี้เขาปริ้นทีละครั้งอ่ะเขาปริ้นกันเยอะใช่ไหมแล้วแล้วตัวเนี้ยขนาดเป็น ink tank ที่ปริ้นเร็วนะครับเขาก็จะ รู้สึกว่ามันเร็วไม่พอเพราะว่าบางตัวที่เขาใช้อยู่ปริ้นที่เป็นเลเซอร์ปริ้นนาทีไอ้วิละแผ่นอะแบบปึ๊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 บแต่เนี้ยมันสองวิแผ่นบางทีก็สี่วิแผ่นอะไรมันมันก็จะค่อนข้างช้ากว่าตัวอื่นๆแสดงว่าคนที่ปริ้นหนักๆคนที่แบบใช้สำหรับสำนักงานออฟฟิศผมก็จะไม่ค่อยแนะนำตัวนี้นะครับกลุ่มลูกค้ากลุ่มที่สองนะครับก็คือคนที่ปริ้นไม่บ่อยเลยไม่บ่อยของผมหมายถึงแบบซื้อมาซื้อปรินเตอร์มาเพื่อที่อยากมีปรินเตอร์เพื่อที่อยากแบบวันไหนนึกจะปริ้นก็ปริ้นแต่ไม่ได้คิดว่าจะปริ้นอาทิตย์ละครั้งสองอาทิตย์ครั้งอะไรแบบเนี้ยคือกลุ่มกลุ่มลูกค้าพวกนี้ก็คืออยากมีปรินเตอร์ไว้ที่บ้านเผื่อวันไหนอยากจะปริ้นอะไรแบบเนี้ยผมก็จะไม่แนะนำตัวนี้เลยผมจะแนะนำเอ่อพวกเป็นเลเซอร์แทนเพราะว่า โอกาสในการอุดตันน่ะคุณเอามาตั้งไว้แบบนั้นน่ะยังไงคุณก็หัวตันอยู่แล้ว คุณไปซื้อเลเซอร์เลยยังไงต้นทุนต่อกระดาษถึงแม้ว่าต้นทุนแผ่นต่อหมึกมันจะแพงจริง แต่ว่าคุณก็ปริ้นไม่บ่อยที่จะเห็นเห็นว่าคุณอะ save save money ได้ แสดงว่าถ้าคุณเป็นประเภทคนที่ว่าแค่อยากมีปรินเตอร์อยู่ที่บ้านเนี่ย เผลอๆวันไหนคุณแค่อยากจะมาถ่ายบัตรประชาชน อยู่ดีๆ คุณก็แค่อยากปริ้นอีเมลของคุณออกมานะ ผมแนะนำให้ใช้ปรินเตอร์เลเซอร์ เอ็ม เอฟ ซี แอล สองศูนย์ศูนย์เจ็ด ดี นะครับ ที่ผมก็เคยทำคลิปแล้วคลิปตรงนี้นะครับ กดเลย เพราะว่าปัญหาที่คุณจะเจอนะครับ ก็คือเพราะว่าคุณปริ้นไม่บ่อยใช่ไหมคุณไม่รู้ว่าคุณปริ้นบ่อยขนาดไหนต่ออาทิตย์ใช่ไหม ปัญหาที่คุณจะเจอก็คือหัวตันนะครับ แล้วก็คุณก็พอคุณอยากปริ้นปั๊บอ้าวหัวตันแล้วยกไปซ่อมซ่อมเสร็จปริ้นได้อีกรอบนึงแล้วคุณก็สองเดือนเดือนนึงไม่ได้ปริ้นแล้วก็มาลองมาปริ้นใหม่ปั๊บ หัวตันอีกโอ้ยคุณอย่าใช้เลเซอร์ คุณอย่าใช้ ink tank เหอะ คุณมันไม่คุ้มกับคุณเลย คุณไปใช้เลเซอร์เหอะ มันคุ้มกว่าเยอะ คุณไม่ต้องเสียเวลาไป clean หัวไปเอาไปร้านให้ไปซ่อมอะไรแบบนี้ คุณไม่ต้องเสียเวลาไปซื้อเลเซอร์เลย กลุ่มลูกค้าที่สามนะครับ คือกลุ่มลูกค้าที่sensitive ต่อความสดของสี ก็คืออาจจะเป็นพวกนักถ่ายภาพ นักนู่นนี่นั่น เพราะว่าผมก็ยอมรับตรงๆนะครับว่า Brother Ink Tank เนี่ยสีมันจะไม่ค่อยสด ถ้าคุณเป็นนักถ่ายภาพเนี่ยคุณไปซื้อ photo printer ดีกว่า เพราะว่าเวลาคุณปริ้นรูปภาพอะไรออกมาเนี่ยรูปภาพมันจะสวย เพราะว่าปรินเตอร์นั้นอ่ะถูกดีไซน์ออกมาเพื่อปริ้นรูปโดยเฉพาะเลย แต่ว่าปรินเตอร์นี้ไม่ได้ดีไซน์ออกมาเพื่อปริ้นรูปโดยเฉพาะ สีมันก็จะไม่สวย สีมันก็จะซีดๆถ้าใครอยากซื้อปรินเตอร์นี้ไปปริ้นรูปผมว่าคิดผิดนะครับ ไม่จำเป็นต้องรูปหรอก อาจจะเป็นอะไรที่ว่าอยากให้สีสดๆ อะไรเหมือนคุณงาน art ที่ว่าอยากให้สีตรง อยากให้สีสดๆนะครับ ขอแนะนำให้ไม่ซื้อ brother ink tank นะครับ เพราะว่าสีมันจะไม่ค่อยสดเท่าไหร่ ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องความสีสดเรื่องปริ้นเร็วอะไรแบบนี้แค่อยากมีปรินเตอร์ส่วนตัวที่เขาอยากมาปริ้นรายงานบ่อยปริ้นปริ้นนู่นปริ้นนี่บ่อยอาทิตย์ละอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละสองครั้งหรือว่าปริ้นทุกวันเนี่ยผมก็จะแนะนำ Brother Ink Tank พวกตระกูลทั้งตระกูลมันก็จะมีอยู่ เจ็ด รุ่น คุณก็ได้คุณก็เลือกได้ทั้ง เจ็ด รุ่นเลยว่าคุณอยากมีฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติม รุ่นที่ต่ำที่สุดก็ ที สามหนึ่งศูนย์ ที่มีแค่ Print Scan Copy ไม่มี Wi-Fi บวก budget เพิ่มมา แปดร้อย บาท เก้าร้อย บาท คุณก็ได้เอ่อ ที ห้าหนึ่งศูนย์ ดับเบิลยู ก็คือเพิ่มฟังก์ชัน Wi-Fi หลังจากนั้นก็ เจ็ดหนึ่งศูนย์ ที่มีถาด เอ ดี เอฟ ฟังก์ชันก็คือถาดถาดสแกนข้างบนน่ะคุณก็ตั้งเอาไว้ แปดหนึ่งศูนย์ ก็เพิ่มแค่แฟกซ์นะครับ ถ้าใครไม่ใช้แฟกซ์ก็ไม่เป็นไรก็ เจ็ดหนึ่งศูนย์ ก็พอแล้ว หลังจากนั้นก็ เก้าหนึ่งศูนย์ ที่ว่ามีครบทุกฟังก์ชันปริ้นโคตรเร็ว เก้าหนึ่งศูนย์สำหรับ Ink Tank หลังจากนั้นก็ย้ายมาเป็นที่ปริ้น Ink Tank ที่ปริ้น เอ สาม ได้นะครับ ผมก็แนะนำเลยนะครับ ถ้าคุณอยากได้ Ink Tank คุณอยากได้ปรินเตอร์ที่ปริ้น เอ สาม ได้ ผมก็จะแนะนำของ Brother Ink Tank นะครับ ก็คือ เอ็ม เอฟ ซี ที สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ DW ถ้าใครงงอะไรสงสัยอะไรหรือว่าอยากซื้อปรินเตอร์นะครับ สามารถติดต่อผมได้ด้านใต้นะครับ ผมก็จะมีลิงก์ไว้อยู่แล้วก็บอกว่ามาจาก Youtube ด้วย เพราะผมก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นด้วย แล้วก็จะสนับสนุนผมและทำให้ผมมีกำลังใจทำคอนเทนต์ดีๆอะไรแบบนี้นะครับครับ ร้านผมก็ขายอุปกรณ์ ไอ ที มา สามสิบ ปีแล้วนะครับ ก็เชื่อใจผมได้นะครับ แล้วพอเราก็อยากให้ข้อมูลดีๆ ต่อลูกค้า ข้อมูลที่ซื่อสัตย์ตรงๆต่อลูกค้า ถ้ายังไงก็ตามสนใจเรื่องอุปกรณ์ ไอ ที อย่างอื่นนะครับ ไม่จำเป็นต้องปรินเตอร์หรอกก็คือสามารถเอ่อ subscribe อย่างแรกก็คือ subscribe อย่างที่สองก็คือสามารถสอบถามได้ลิงก์ด้านด้านใต้นะครับ แล้วสำหรับวันนี้สวัสดีครับ